มาซาดะอิชิอิทำสถิติเจ้าบ้านขวัญผวา ยังไม่ได้เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย แต่จ่อได้มือขวาดีกรีโปรไลเซ่น บีจี สเตเดียมสุดอลังการอัฒจันทร์สี่ด้านใกล้เสร็จสมบูรณ์ชลบุรี เอฟ ซี จ่อตกชั้น เจ้อเจียงโดนปรับอ่วมเกือบครึ่งล้าน สมรักษ์คำสิงห์ลั่นหน้าแบบนี้จะไปข่มขืนใครได้ ทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊ปเรื่องบอลครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับ ใครจะบอกว่าชลบุรี เอฟ ซี จะตกชั้นไปเล่นในไทยลีก สอง ตอนนี้ชักจะไม่ตลกแล้วนะครับ หลังล่าสุดยังคงจมตำแหน่งรองบ๊วยของตารางคะแนนศึกฟุตบอลลีโวไทยลีก เกมล่าสุดครับชลบุรีหรือว่าฉลามชลครับ เปิดบ้านแพ้กับการท่าเรือ เอฟ ซี หมดรูปครับ สองประตูต่อศูนย์ เท่ากับว่าตอนนี้ชลบุรีครับแพ้ สี่ เกมติดต่อกันในศึกไทยลีกเรียบร้อยแล้วครับ ที่น่าเป็นห่วงคือนักเตะแต่ละคนฟอร์มตกทุกตำแหน่งเลยครับ นักเตะไม่มีแรงกระหายกองหลังพร้อมเสียประตูตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ฉลามชลเสียไปถึง ยี่สิบ ประตูจากการลงสนาม สิบสอง นัดครับ ส่วนกองหน้าก็ไม่มีประสิทธิภาพเอาซะเลยครับ ระบบการเล่นไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เกมกับการท่าเรือเห็นได้ชัดว่าระบบการเล่นที่ชัดเจนของชลบุรีหายไปเยอะเลยนะครับ เกมริมเส้นที่เคยเป็นจุดเด่นแทบจะไร้ประสิทธิภาพเลยครับ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือสภาพนักเตะบางคนอวบอันราวกับไม่ใช่นักเตะฟุตบอลอาชีพเลยครับ ตอนนี้ทีมชลบุรีมีปัญหาเรื่องการเงินนะครับ ต้องมารอดูว่ากุนซือคนใหม่ของพวกเขาจะเป็นใคร ตอนนี้ยังคงใช้โค้ชแบงค์ณัฐวุฒิวิจิตรเวชการทำหน้าที่ขัดตาทัพไปก่อนนะครับ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่ามีโอกาสไม่น้อยนะครับว่ากุนซือคนใหม่ของฉลามชลจะเป็นคนเดิมอย่างโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐก็ตามครับ ที่น่าเป็นห่วงก็คือในปีหน้านะครับชลบุรีเนี่ยจะเสียนักเตะไปเล่นทีมชาติไทยทั้งชุดใหญ่ แล้วก็รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในศึกเอเชียนคัพทั้งสองรุ่นในรอบสุดท้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกฤษดากาแมนที่การันตีติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ค่อนข้างแน่นะครับ ส่วนคนอื่นๆอย่างฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ทรงชัยทองฉ่ำจักรพงษ์แสนมหุง บุคลีเหลมดี โพสกรตรีศาสตร์ ชานรงค์พรหมศรีแก้วนะครับ รวมไปถึงยศกรบูรพาก็น่าจะการันตีในทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชุดล่าตั๋วโอลิมปิกเกมครับ ภาพของโปลิศเทโรกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดที่เคยร่วงตกชั้นลอยขึ้นมาทันทีเลยครับ อย่าลืมว่านักเตะชุดนั้นของทั้งคู่เนี่ยดูดีกว่าชลบุรีชุดนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ ต้องมารอดูนะครับว่าชลบุรีจะเจอจุดเปลี่ยนของฤดูกาลแล้วก็หนีจากโซนตกชั้นได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนนี้บอกได้คำเดียวนะครับว่าสถานการณ์ของชลบุรีเหนื่อย มากๆครับโดยในเกมไทยลีกระหว่างชลบุรีกับการท่าเรือนะครับก็มีมาซาดะอิชิอิเข้าไปชมเกมในสนามด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการเข้าไปชมเกมของชลบุรีสองนัดติดต่อกันนะครับซึ่งสถิติของอิชิอิก็ทำเอาเจ้าบ้านผวาเหมือนกันนะครับเพราะว่าไปดูเกมสนามไหนเจ้าบ้านไม่ชนะเลยนะครับก็มีเกมเดียวที่เจ้าบ้านชนะก็คือเกมเมื่อกลางสัปดาห์ในศึกรีโวคัพซึ่งเป็นเกมที่ชลบุรีนะครับเจ้าบ้านเอาชนะสมุทรปราการทีมเก่าของอิชิอิ สองศูนย์ นั่นแหละครับแม้ว่าตอนนี้นะครับอิชิอิจะยังไม่เซ็นสัญญากับสมาคมวันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรนะครับไม่รู้ว่าติดขัดอะไรตรงไหนนะครับหรือว่ามีเกมการเมืองอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าหากปล่อยไว้มีแต่ผลเสียต่อทีมชาติไทยนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยเองเนี่ยมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นในวันขึ้นปีใหม่นี้นะครับแล้วก็จะเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพนอกจากการเตรียมทีมแล้วนะครับยังต้องเตรียมเรื่องแมตช์อุ่นเครื่องหรือว่าเตรียมเอกสารการเดินทางแล้วก็การเข้าพักโรงแรมด้วยนะครับล่าสุดก็มีภาพมาสเตอร์เจเด็ดมีลาภนะครับเข้าไปชมเกมระหว่างชลบุรีกับการท่าเรือด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสไม่น้อยนะครับที่มาสเตอร์เจเด็ดเนี่ยจะเข้ามาเป็นหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชของอิชิอินะครับซึ่งมาสเตอร์เจเด็ดก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะครับเพราะว่าเป็นโค้ชดีกรีโปรไลเซนเคยทำงานเป็นสตาฟโค้ชในยุคของมาโนโพกิ้งมาก่อนนะครับที่สำคัญก็เคยทำงานร่วมกับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมด้วยนะครับประสบการณ์ก็สูงนะครับเชื่อว่าหากมาสเตอร์เจเด็ดมาเป็นหนึ่งในทีมงานของอิชิอิก็น่าจะช่วยกันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างแน่นอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่าทางมาสเตอร์เจเด็ดจะเป็นหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชในยุคของเจแปนเวย์หรือเปล่าครับข้ามไปที่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดกันบ้างนะครับนอกจากฟอร์มการเล่นจะสวยหรูนะครับล่าสุดก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะราชบุรีไป สองหนึ่ง นะครับทำให้ขุนพลเดอะแรบบิทคว้าชัยชนะสามนัดติดต่อกันแล้วนะครับห้าเกมหลังสุดชนะไปถึงสี่นัดครับรักษาตำแหน่งจ่าฝูงไว้อย่างเหนียวแน่นเลยนะครับนอกจากฟอร์มจะสวยหรูแล้วครับสนาม บี จี สเตเดียมของพวกเขาก็สวยหรูหมาเห่าเหลือหลายครับโดยเฉพาะอัฒจันทร์ฝั่งที่สี่ที่สร้างได้รวดเร็วติดตั้งเก้าอี้เรียบร้อยแล้วนะครับหลายคนชมว่าสนาม บี จี Stadium เนี่ยเป็นสแตมฟอร์ดบริดจ์เมืองไทยกูดิสันพาร์คเมืองไทยบ้างนะครับแต่สำหรับผมคิดว่าสนามแห่งนี้เนี่ยก็มีเสน่ห์ในแบบของตัวเองนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนกระทุ้งให้บอสใหญ่อย่างคุณประวินพิรมภักดีนะครับว่าเอ๊ะตอนไหนจะสร้างอัฒจันทร์ให้ครบสี่ด้านเสียทีนะครับตอนนี้เนี่ยเสี่ยปิ๊บเขาจัดให้อย่างสะสมเลยนะครับเลขสองนี้อัฒจันทร์ทั้งสี่ด้านเปิดใช้งานอย่างแน่นอนนะครับแฟนบอลก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะครับเข้าไปชมเกมในสนามกันเยอะๆนะครับเชื่อว่าบรรยากาศไม่ต่างจากการดูบอลในต่างประเทศอย่างแน่นอนครับไปดูความเคลื่อนไหวของศึกบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับเกมที่เจ้อเจียงนะครับเปิดบ้านเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป สองหนึ่ง นะครับแน่นอนว่าเหตุการณ์หลังเกมเนี่ยกลายเป็นประเด็นดราม่านะครับเพราะว่ามีการตะลุมบอลกันนะครับโดยเฉพาะมีนักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชของเจ้อเจียงเนี่ยรุมทำร้ายนักเตะของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก่อนหน้านี้นะครับเพจลุงเนวินก็ได้มีการลงบทลงโทษนะครับที่ทาง เอ เอฟ ซี สั่งลงทัณฑ์นักเตะของทัพปราสาทสายฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดนะครับเพจเล่าเรื่องบอลจีนนะครับก็ได้มีการเปิดเผยบทลงโทษของ เอ เอฟ ซี นะครับที่ลงทัณฑ์เจ้อเจียงจากการวิวาทกับบุรีรัมย์เรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีนักเตะโดนแบนหลายคนรวมไปถึงสตาฟโค้ชรวมไปถึงการโดนปรับเงินด้วยนะครับโดยนักเตะที่โดนแบนนะครับก็มีเหยาจุนเฉิงนะครับที่โดนแบนแปดนัดเลโอนาร์โดนะครับโดนแบนแปดนัดครับตงอยู่นะครับโดนแบนหกนัดหวังเจี้ยนนะครับนักวิเคราะห์เกมของทีมเนี่ยโดนแบนหกนัดแล้วก็ฮาเวียอัลมาซ่านะครับผู้ช่วยโค้ชเนี่ยโดนใบแดงโดยตรงจากผู้ตัดสินเนี่ยโดนแบนหนึ่งนัดนะครับแล้วก็จะโดนปรับเงินอีกราว สามแสนห้าหมื่นหกพัน บาทก็เกือบจะ ห้าแสน บาทเลยก็ว่าได้นะครับก็ถือว่าเป็นบทลงโทษที่ทาง เอ เอฟ ซี จัดการลงโทษผู้เล่นของเจ้อเจียงนะครับส่วนจะเป็นการลงโทษที่หนักหรือว่าเบาจนเกินไปก็อยู่ที่มุมมองของแฟนฟุตบอลจะมองนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้หวังว่าจะเป็นเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายแล้วก็หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกครับเรื่องสุดท้ายนะครับไปที่เรื่องวุ่นๆของวงการมวยกันบ้างนะครับในกรณีของเยาวชนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับเข้าแจ้งความกล่าวโทษสมรักคำสิงห์ครับอดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกกระทำอนาจารพาเข้าโรงแรมนะครับหลังออกจากสถานบันเทิงที่จังหวัดขอนแก่นนะครับทำให้เข้าข่ายล่วงละเมิดทางเพศเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับล่าสุดนะครับสมรักคำสิงห์ก็ได้มีการเปิดเผยกับสื่อมวลชนนะครับว่าเรื่องดังกล่าวตนเองก็ได้ทราบแล้วนะครับแล้วก็มีการแต่งตั้งให้ทนายความเป็นผู้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับโดยสมรักก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้ข่มขืนด้วยเกียรติของลูกผู้ชายแล้วก็นักชกโอลิมปิกระดับเหรียญทองครับตนไม่มีทางทำแบบนั้นอย่างแน่นอนนะครับแต่เรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับและตัวสมรักเองนะครับก็ไม่ทราบมาก่อนว่าเด็กคนดังกล่าวเนี่ยอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐานหลายมุมนะครับส่วนตัวก็ยังไม่อยากพูดอะไรมากทุกอย่างให้ว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับซึ่งสมรักยืนยันด้วยตัวเองนะครับว่าไม่ได้ข่มขืนอย่างแน่นอนนะครับส่วนรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับก็ได้มีการเสนอบทสัมภาษณ์ของสมรักนะครับทางสมรักก็มีการพูดด้วยหน้าตายิ้มแย้มนะครับว่าหน้าตาอย่างผมเหรอจะไปข่มขืนคนไม่ได้ข่มขืนใครนะครับรอพิสูจน์กันว่าผมข่มขืนจริงไหมผมนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกไม่มีข่มขืนใครแน่นอนนะครับผมก็เที่ยวของผมแล้วน้องมาเที่ยวของเขานะครับน้องมายืนกินที่โต๊ะผมขากลับเขากลับพร้อมผมผมไม่ได้กับน้องเขาอย่างแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของคุณสมรักคำสิงห์นะครับก็ต้องมาติดตามในเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายนะครับว่าจะมีบทลงโทษหรือมีการลงโทษสมรักคำสิงห์อย่างไรกันบ้างนะครับหรือว่าทางสมรักคำสิงห์จะพ้นข้อกล่าวหาก็ติดตามกันต่อไปสำหรับเรื่องราวเหล่านี้นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นคุยแป๊บเรื่องบอลที่นำมาเสนอกันนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไปด้วยครับ